คำสันธานหรือคำเชื่อมอีกหนึ่งคำที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือคำว่า然后然后คำนี้มีความหมายแปลว่า จากนั้น หลังจากนั้น แล้วจึง เป็นคำเชื่อมวลีหรือประโยคที่เกิดก่อนเกิดหลัง เรียงลำดับเวลากันค่ะ รวมถึงเชื่อมวลีที่เป็นเหตุเป็นผล ที่มีลำดับเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โครงสร้างการใช้คำว่า然后มักจะเห็นมาพร้อมกับคำว่าเซียนนะคะ ก็คือเซียนจุดจุดจุด然后จุดจุดจุดโดยคำว่าเซียนจะอยู่ด้านหน้าเหตุการณ์ที่เกิดก่อน และตามด้วยคำว่า然后จะอยู่นำหน้าเหตุการณ์ที่มาตามหลังค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้คำว่า然后กันได้เลยค่ะ我要先写完作业，然后再看电视。我要先写完作业，然后再看电视。我要先写完作业，然后再看电视。ฉันต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อน แล้วจึงค่อยดูทีวี คำว่าเย่าแปลว่าต้อง คำว่าเสียคำนี้แปลว่าเขียนนะคะเสีย作业ก็คือทำการบ้านเสียหวาน作业ก็คือทำการบ้านให้เสร็จ然后หลังจากนั้น แล้วจึง再看电视แล้วจึงค่อยดูทีวี我先去公司，然后去银行。我先去公司，然后去银行。我先去公司，然后去银行。ฉันจะไปบริษัทก่อน แล้วค่อยไปธนาคาร คำว่า去แปลว่าไป คำว่า公司แปลว่าบริษัท หมายถึงได้ทั้งบริษัทหรือว่าสถานที่ที่เป็นบริษัทก็ได้นะคะ และคำว่าหยินหางหยินหางแปลว่าธนาคาร首先要休息好，然后才能工作好。首先要休息好，然后才能工作好。
首先要休息好，然后才能工作好。ก่อนอื่นต้องพักผ่อนให้ดี แล้วจึงจะทำงานได้ดี คำว่า首先แปลว่าก่อนอื่น อันดับแรก คำว่า休息แปลว่าพักผ่อน คำว่า好แปลว่าดี คำว่า才能เป็นคำนามนะคะ แปลว่าความสามารถ และคำว่า工作แปลว่าทำงาน首先要休息好ก่อนอื่นต้องพักผ่อนให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอ然后才能工作好จากนั้นจึงจะสามารถทำงานได้ดี และในบางประโยคสามารถใช้คำว่า然后โดยที่ไม่ต้องมีคำว่า先ก็ได้นะคะ ดังเช่นประโยคต่อไปนี้按下九然后拨号码按下九然后拨号码按下九然后拨号码กด 9 จากนั้นกดหมายเลข คำว่า按下แปลว่ากด กดลง ใช้กับการกดปุ่มนะคะ คำว่าปัวคำนี้แปลว่าใส่ และคำว่าเข้ามาเข้ามาแปลว่าหมายเลขปัวเข้ามาจึงแปลว่าใส่หมายเลข หรือว่ากดหมายเลขก็ได้ค่ะ他停顿了一下，然后继续讲话。他停顿了一下，然后继续讲话。他停顿了一下，然后继续讲话。เขาหยุดพูดครู่หนึ่ง จากนั้นจึงพูดต่อ คำว่าเถียงตุ้น เถียงตุ้น คำนี้แปลว่าหยุด ชะงัก และในการพูดหรือว่า speech คำนี้ก็คือการหยุดพูดก็ได้นะคะ คำว่าจี้ชี่คำนี้แปลว่าทำต่อ ต่อเนื่อง และคำว่าเจียงฮว่าคำนี้แปลว่าพูดหรือว่าบรรยายนั่นเองค่ะ他告别，然后离去。他告别，然后离去。他告别，然后离去。เธอบอกลาแล้วจึงจากไป一直走，然后左转。一直走，然后左转。一直走，然后左转。ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย ในการบอกทางนะคะ ซึ่งจะเป็นลำดับขั้นตอน ก็สามารถใช้คำว่า然后ได้ค่ะ คำว่า一直ในการบอกทางก็คือแปลว่าตรง一直走แปลว่าตรงไป เดินตรงไป คำว่าจั่วในประโยคนี้ออกเสียงว่าจั่วนะคะ แปลว่าซ้าย ด้านซ้าย และคำว่าจวนแปลว่าเลี้ยว จั่วจวนจึงแปลว่าเลี้ยวซ้ายค่ะ